เอาละครับเดี๋ยวเมื่อวานนี้เรามีเรื่องที่คุณเก๋นะครับภรรยาของชาวฟินแลนด์เนาะขอความช่วยเหลือนะครับสามีอยู่เกินแล้วก็จะกลับประเทศก็กลับไม่ได้คุณเก๋ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เก๋คะ
สวัสดีค่ะ
คุณเก๋แล้วก็
สวัสดีค่ะ
มีคุณปุ๊กด้วยใช่ไหมต่อคุณปุ๊กเข้ามาด้วยนะปุ๊กเป็นเพื่อนเก๋ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เก๋อยู่ยโสธร
ใช่ค่ะ
สาวยโสอยู่บ้านไหนเจ้านั่นน่ะ
อยู่เริงนกทาค่ะ
เลิงนกทา
เริงนกทาค่ะ
ค่ะ
เลิงนกทานี่เขาเลี้ยงนกกระทาไหม
นั่นสิคะต้องถามพี่เก๋เลี้ยงหรือเปล่าคะเริงนกทาแต่มีเห็นสัญลักษณ์เป็น
เขาเลี้ยงป่ะ แล้วนกทามันมีไหม
มีเป็นสัญลักษณ์อยู่หน้าโรงเรียนจะมีโรงเรียนหนึ่งที่
มีแต่นกค่ะ
มี
เป็นรูปปั้นนกใช่ไหม
มีแต่นกตัวใหญ่ๆค่ะ
นกตัวใหญ่
หน้าที่ว่าการค่ะ
แต่ไม่
ๆหน้าที่ว่าการ
มีใครเลี้ยงนกกระทาที่นั่นไม่มี
ไม่มีค่ะ
ค่ะ
บางทีเราคนต่างถิ่นบอกเลิงนกทาน่าจะเลี้ยงนกกระทา <laughs> มีแต่สัญลักษณ์นก
มีสัญลักษณ์ค่ะ
โอเค
ค่ะพี่วานิดา
สาวเลิงนกทายโสธรนะมีแฟนเป็นชาว
ฟินแลนด์
ฟินแลนด์เนาะเจอกันมา
ค่ะ
ค่ะ
ได้7 เดือน คุณ
ค่ะ
วานิดา
ปุ๊ก วนิดาสวัสดีครับคุณปุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอารูปปุ๊กขึ้นหน้าจอด้วยนะ ปุ๊กเป็นคนที่ไหนล่ะ
คนที่อำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะ
อ๋ออยู่ขอนแก่นเนาะเป็นเพื่อนกับเก๋เนาะแล้วก็มารู้จักว่า
ค่ะ
ค่ะ
แฟนของเก๋ชาวฟินแลนด์เนี่ยเขาอยากจะกลับบ้านแต่กลับไม่ได้นะครับอาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วปรากฏวีซ่าก็จะขาดก็ข้ามแดนไปมาเลเซียเพื่อจะไปต่อหนังสือเดินทางจะได้
ค่ะ
อืม
กลับมาอยู่ได้ต่ออีก
ค่ะ
ปรากฏพอไปมาเลเซียขากลับปรากฏว่าไม่มีการประทับตราเข้าเมืองกลายเป็นคนเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
โดยมีคนเรียกเงิน 30,000 ถ้าเรียกเงิน 30,000 ก็จะประทับตราให้อยู่ต่อได้แต่ว่าเก๋บอกว่าไม่มีเงิน 30,000 นะมี 15,000 ก็เลยไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็เลยเข้าเมืองมาก็กลายเป็นคนผิดกฎหมายทีนี้พอเข้าเมืองก็ปวดท้องพอปวดท้องปั๊บก็ไปหาหมอหมอตรวจเจอว่าเป็นโรคมะเร็งระยะที่
ก็เลยพากัน ค่ะ สองค่ะ
ระยะที่สองค่ะ
2 ทีมงานเอารูปน้องปุ๊กขึ้นมาด้วยสิครับ
อืม
คนก็มีน้ำใจกับเพื่อนนะเอาลูกเขาขึ้นมาด้วย
ค่ะ
นะครับทีนี้ก็พยายามติดต่อเพื่อที่จะ ให้แฟนเนี่ยกลับประเทศใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปหาตำรวจให้ส่งตัวไปเขาก็ไม่มาจับใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปที่ไหนมาบ้าง
ไป หลักสี่ค่ะตมหลักสี่
ตม.หลักสี่บอกช่วยมาเอาตัวทีเพราะว่าเข้าเมืองผิดกฎหมายจะได้ผลัก
ไป
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ดันออกก็ไม่มา
ที่สมุยค่ะ ค่ะ
สมุยก็ไม่เอา
สมุยก็ไปเหรออืม
ค่ะเมื่อวานไปบางพีค่ะ สารวัตรแนะนำค่ะ ค่ะ
และที่เราประสานพลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี่ใครมาเอาตัวไปยังไงครับ
ไม่ค่ะ พอดีไปบางพลีค่ะ หนูนั่งแท็กซี่ไปเอง
บางพลีอ๋อ
โอเคก็แสดงว่าเขา
ค่ะ
ค่ะ
ประสานให้ที่บางพลีตม.บางพลีนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็ดำเนินการก็ไปปรับที่นั่นไหมปรับที่นั่นไหม
แล้วก็แนะ ค่ะ ไม่ค่ะ แนะนำว่าให้มาซื้อ บุ๊กตั๋วที่สุวรรณภูมิเลยค่ะ แล้วก็ไปเสียค่าปรับข้างในเลยค่ะ
ซื้อตั๋วเลย ตกลงเสียค่าปรับเท่าไหร่ครับ
20,000ค่ะ
เสียค่าปรับ 20,000 เนาะโอ้ปรับเยอะเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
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 20,000 บาท
อันนี้คือปรับตามกฎหมายนะค่าเมืองผิดกฎหมายเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องเป็นไปตามขบวนการนะคะ
นะครับเงินเข้าหลวงปกติ
ก็ยังดีว่าที่ช่วยแนะนำค่ะ คือไม่ได้โดน
ครับ
ขึ้นศาลไปอะไรเงี้ยค่ะควบคุมคือ
ก็ไม่ได้ควบคุมตัวนะก็คือว่าโอเคประสานให้ไปที่สนามบินเลยไปเสียค่าปรับที่ตม.แล้วก็ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับประเทศได้เลย
ใช่ใช่ค่ะ ว่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กลับไปยังครับกลับไปยัง
รวดเร็วมากถึงจะถึงแล้วค่ะ
จะถึงแล้ว
อืมใกล้ถึงแล้ว
เฮชิงเก้น
ให้ฮะ
เมืองเฮชิงเก้นค่ะ
ถึงไหนแล้วนะคะ เฮงชิงเก้นค่ะ
แล้วเก๋เคยไปไหม
ค่ะ ยังค่ะยังไม่เคย
ยังไม่เจอก็มาเจอเขาที่เมืองไทยนี้ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะเขามาที่สมุยค่ะ
แล้วใครแนะนำไม่รู้จักล่ะปุ๊กเหรอ
<laughs> เจอกัน
ปุ๊กเหรอแนะนำ
ก็เจอกันเองค่ะไม่ได้แนะนำค่ะ
เนาะ
พรหมลิขิตค่ะพี่หนอมเป็นพรหมลิขิต
<laughs> นึกว่าเป็นสะพานนึกว่าเป็นสะพานให้ไม่ใช่นะ
ไม่ค่ะ
แล้วปุ๊กอยู่ไหนตอนนี้หนูอยู่ไหน
อยู่ที่ชนบทนะคะ
อยู่ชนบทอยู่ขอนแก่นเนาะ
ค่ะ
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 สาวชนบทนี่ผ้าไหมสวยนะ
ค่ะคนขอนแก่น
ผ้าไหมชนบทขึ้นชื่อขอบคุณปุ๊กมากที่ปุ๊กมีน้ำใจกับเพื่อนเก๋เนี่ยไม่ได้ดูรายการเรานะ
ค่ะ
อืม
จริงไหมเก๋ไม่ได้ดูไม่ได้รู้จักใช่ไหม
ไม่ยังไม่ได้ดูค่ะ แต่ปุ๊ก แนะนำมาค่ะ ให้แนะนำ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ปุ๊กแนะนำมา
ค่ะ
ปุ๊กก็ทักมาแล้วปุ๊กทักผมมาได้ยังไงล่ะปุ๊กทักมาได้ยังไงปุ๊กอ่ะ
ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่ช่วยเหลือแนะนำ
ก็ดูรายการคุณถนอมมาค่ะแล้วก็ติดตามมาตลอด
อืมค่ะ
พอเห็นว่าเพื่อนมีปัญหาก็ทัก Facebook มา
ค่ะ
บอกช่วยฝรั่งคนนี้หน่อยแกก็ส่งหนังสือเดินทางพาสปอร์ต
ค่ะ
อืม
รูปอะไรต่างๆมาให้ทั้งหมดนะ
อืม
ก็เลยบอกว่าอยากจะแล้วจะติดต่อเขาไงก็ติดต่อแฟนก็เอามีแฟนเป็นคนไทยก็เก๋ก็ได้คุยกับเก๋ต่อไปเมื่อวานนี้
เล่าให้ฟัง ค่ะ
ก็ขอบคุณปุ๊กด้วยนะที่ช่วยเหลือสงเคราะห์กันอย่างน้อยที่สุดเนี่ยนะเขาก็ได้กลับบ้านเกิดเมืองนอนเข้าไปนะ
ค่ะ ค่ะ
อืมไปรักษาตัว
ค่ะ
ค่ะ
ต่อ
และขอขอบคุณรายการ NBT และคุณถนอมคุณด้วยนะคะที่เป็นสะพานบุญในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณท่านพลตำรวจโทอาชยนนะทีมงานคุณกสินพี่วราพรด้วยนะเมื่อวานพันตำรวจหญิงวราพรนะแม้เกษียณอายุราชการคือเมื่อวานนี้ผมก็ตันนะ
ขอบคุณมากค่ะ
คือเราไม่รู้จะติดต่อใครนะเมื่อวานนี้ก็
คือติดต่อแล้วก็ไม่มีใครรับสายโทรศัพท์เราไงนึกออกไหม
เพราะว่าพี่เก๋ก็บอกว่าไปมาหมดแล้วอ่ะ
ไปมาหมดแล้วติดต่อ
เออ
ใช่ค่ะ
ตม.ก็ไม่รับสายโยนขึ้นกลางอากาศพี่วราพรดูอยู่พอดีบอกเนี่ยโทรหารุ่นน้องพี่เลย
กงสุลก็ไป อืม
ท่านอัจฉริยนก็ติดต่อเลยผมก็มีเบอร์โทรศัพท์อยู่แล้วก็นั่นแหละครับอันนี้คุณผู้ชมช่วยกันนี่แหละร่วมด้วยช่วยกันอย่างเงี้ยนี่แหละคือ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
NBT รวมใจ
ใช่ค่ะคุณเก๋พี่ปุ๊กคะตอนนี้คุณผู้ชมใน Facebook Live ส่งกำลังใจให้คือติดตามตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็บอกว่าอยากตามเรื่องนี้ต่อส่งกำลังใจให้ทั้งคู่แล้วก็ทางสามีคุณแฟนนะคะที่อยู่ทางฟินแลนด์ด้วยนะคะ
ครับ ชื่ออะไรนะแฟนชื่ออะไรนะ
ยูฮาค่ะ
ฮะ
โยฮา
ยูฮายูฮาค่ะ
ยูฮายูฮาผมเรียกเขาเฉยเลยอ่านเป็นสะกดเป็นเฮา
อ๋อ ยูฮา
ฮาริตะอะไรสักอย่างหนึ่งนะตกลงยู
ค่ะ
ค่ะยูฮา
ฮานะ
คุณยูฮา
ค่ะ
โอเคใครอยากรู้หน้าตาเป็นไงก็ไปดูใน Facebook ผมได้นะผมโพสต์ไว้แล้วเพราะมีคนสอบถามอยากรู้ความคืบหน้าว่าตกลงเขาได้กลับประเทศแล้วหรือยัง
ค่ะ
ตกลงพอดีปุ๊กก็เล่าให้ฟังว่า
ได้กลับแล้วค่ะขอบคุณมากนะคะ
กลับเรียบร้อยเมื่อคืนนี้เที่ยงคืน15 นาทีเนาะ
ค่ะเที่ยงคืน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณน้องปุ๊กวนิดาด้วยนี่รูปนั้นที่แก
15 นาที นี่
ค่ะ
นอนแกนอนอย่างนี้เลยที่
คือ
แก
อาการคือคนที่เป็นมะเร็งนะคะโดยเฉพาะลำไส้หรือกระเพาะอาหารเนี่ยคือจะปวดและทรมานมากเพราะเป็น
ปวดมาก
ใช่ค่ะ
แผลข้างในแล้วก็นี่ระยะ 2แล้วนะคะก็คือจะทานอะไรไม่ได้เบื่ออาหารแล้วก็อาการนี้จะออกแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
เก๋ไม่บอกพี่จะหาสมุนไพรต้มให้สักหม้อหนึ่งก่อนกลับไปฟินแลนด์
ใช่ค่ะ
<laughs> พี่เก๋เองก็ต้องสู้ๆนะค
กลัวเอาขึ้นเครื่องไม่ได้ค่ะ
เราขึ้นเครื่องไม่ได้
ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขึ้น ค่ะ
ก็เรียกว่าคอนหม้อยาไปขึ้น
ขอบคุณนะคะ
แมน
กลับไปด้วยขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะช่วยกัน
เป็นกำลังใจให้เด้
ขอบคุณมาก
ช่วยกัน
อ
ค่ะ
ค่ะ